สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับที่สาขา1นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับมีทั้งคูโบต้ายันม่าอิเซกินิฮอนแดนนะครับแล้วก็จะเป็น FM World ใครที่สนใจนะครับทุกคันเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับวันนี้นะครับมีรถราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 105,000 บาทนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 105,000 บาทนะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับอยากได้ตามสภาพก็มีนะครับ3408ราคาเบาๆราคาย่อมเยาก็ 175,000 บาทก็มีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสินค้าหน้าร้านนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ละตัวนะครับชัดเจนนะครับทุกคลิปอยู่แล้วนะครับใครสนใจนะครับคลิปนี้เรามาในวันที่10นะครับมาในวันที่10 กุมภาพันธ์ 2567นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันละแสนกว่าบาทอยู่ด้านล่างก่อนนะครับ นะครับมีรถด้านล่างก็หลายคันนะครับคุณลูกค้า FC ก็ มาจองรถกับเราไว้หลายคันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไปเจริญศิลป์เนี่ยครับ40มี3คันนะครับเนี่ยเก็บงานให้สวยๆแบบนี้เลยอยู่ด้านบนนะครับก็งบที่ 365,000นะครับมาดู KRT กันบ้างนะครับ KRT มีทั้งหมด3คันติดจองแล้วคันหนึ่งนะครับคันนี้ที่สาขาใหม่นะครับก็จบไปในราคา 120,000รวมส่งที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับอันนี้ก็คือเช็คเดี๋ยวทำสีนะครับแบตพวกเนี้ย เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาในคลิปนี้ก็ขออธิบายหน่อยครับมีเกียนคีย์บอร์ดเนาะ มาคอมเมนต์ผมเรื่อง KRT ขายแสนกว่าบาททำไมแพงจังนะครับรถเรานะครับจะถูกจะแพงนะครับเราเช็คนะครับเขาขาย 80,000 มีครับ 70,000 มีนะครับแต่เขาไม่ได้เช็คอันเนี้ยนะครับทุกอย่างคือผมเช็คให้ใหม่ทั้งหมดคันเนี้ย พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ105,000 บาทนะครับ รถเราเช็คพร้อมใช้แบตอะไรต่างๆเราใส่ให้นะครับบางคนทำไมว่าโอ้แพงจังเลยนะครับแค่ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะครับไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านเราหรือไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะครับอันนี้สำหรับ FC ที่ต้องการรถอยากได้รถสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับสินค้าเราการันตีว่าคุณภาพแน่นอนเหนือราคาอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับ KRT 105,000 บาทนะครับเป็นตัว KRT 140 PTO ทำไมผมถึงต้องได้ผ่าเกียร์ใหม่นะครับเพราะว่าลูกค้านะครับไปใช้ ตัวนี้ครับ เนี่ยมันแตกนะครับได้สั่งใหม่พวกนี้นะครับอะไหล่มีเบิกศูนย์ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถเช็คให้พร้อมใช้เป็น KRT 140 PTO ครับไม่มีเล่มทะเบียนมีด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ 105,000 บาทมาคัน2ครับคันนี้เป็น M7040 นะครับตัวนี้ผมจะเช็คเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับลูกค้านะคันนี้จะอยู่ที่ราคา 485,000 บาทนะครับ 485,000 บาทอุปกรณ์ได้ด้านหน้าหางพ่วนนะครับ7040 SU นะครับตัวนี้ให้ยางใหม่4เส้นเลยรถปี 52นะครับถ้าจำไม่ผิดคันนี้นะครับเล่มมีพร้อม มาอีกหนึ่งคันครับ M6040 SU นะครับคันนี้ราคา 430,000 บาท เดี๋ยวผมจัดยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ตัวนี้ก็กำลังเช็คคันหน้าที่จริงถอดไว้หลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าถามอีกว่า เอ๊ะทำไมคันนี้ถึงสองคันนี้รื้อนานจังนะครับ นี่เหตุผลนะครับ ต้องทำรถที่จองก่อนนะครับ ต้องทำรถที่จองเพื่อส่งให้ลูกค้าก่อนช่วงนี้ก็เป็นฤดูเพาะปลูกแล้วเนาะเราก็ต้องรีบทำรถที่จองให้กับลูกค้าได้ใช้รถ คันนี้ 430,000นะครับ M6040 รถจดปี 56 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด มาชมกันต่อ MU 4902 นี่ กระทะล้อผมเบิกใหม่เลยนะฮะ ผมเบิกใหม่เลยนะพวกดุมเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ เนี่ยเช็คเก็บงานทำสีใหม่นะครับ MU 4902 เบาะผมใส่เบาะเบิกเบาะใหม่ให้เลยนะครับ เบิกเบาะใหม่ให้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 510,000นะครับ ดูยางหลังครับเต็มเต็ม เดี๋ยวยางหน้าผมจัดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้จัดยางหน้าให้ใหม่นะครับนะฝากระโปรงอยู่ตรงนั้น อ่ะ510,000นะครับ เล่มชุดโอน ตัวนี้รอ 45 วันทำการ รถจดปี 63 นะครับ 63 ตัวนี้ปี 63 L32 ครับ เตรียมส่งวันมะรืนในวันที่ 11 นะครับ เตรียมส่งที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น M9540 ครับ อันนี้ขวัญใจสปปลาวเลยหากันเยอะนะครับ ผมต้องบอกว่าผมไม่มี M95 นะครับ นอกจากลูกค้ากล้าสั่งจองกับผมจริงๆนะครับ อันนี้คือพี่ชายนะครับ ซื้อรถกับผม2-3คันแล้วนะครับแกก็โอนตังมามัดจำกับผมไว้นะ50,000นะครับ อันนี้โอนมัดจำ50,000ก็เดี๋ยวรอรถเสร็จก็ข้ามทางนครพนมเหลืออีกคันนะครับ M95 ใครที่อยากสั่งจองก็สามารถโอนมัดจำกันเข้ามาได้นะครับ รีบกันได้เลยนะครับ รถถ้าจองกันแล้วก็ไม่เกิน 20 วันรถเสร็จนะครับ ไม่เกิน 20 วันผมเอารถขึ้นมาเช็คเสร็จ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใบมีดให้ จัดยางให้ใหม่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 689,000 บาท M9540 มาอีกหนึ่งคันครับ KRT นะครับ ตัวนี้เป็น KRT 140 PTO นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะแพงไม่แพงไม่ว่าครับ แพงไม่แพงไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ผมต้องเก็บงานให้ใหม่นะครับ ยางหลังเต็มๆ ยางหน้าเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ คันนี้รวมเช็ค 135,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ มาพร้อมดันหน้าหาง3ล้อเหล็กนะครับ ใครสนใจจับจองกันได้นะครับ แพงนะครับ เลื่อนผ่านนะครับ แพงเลื่อนผ่านไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมเช็คให้นะครับ เช็คให้ทำสีให้เก็บงานให้ใหม่ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ FC ติดตามร้านนัดมา บางคนไม่ได้ติดตามแค่คลิป2คลิปนะครับ บางคนติดตามมาเป็นปี2ปีนะครับ FC ทางเกาหลีทางอิสราเอลนะครับ หรือคนที่ไปทำงานแดนไกลไต้หวันพวกนี้ครับเขาติดตามเขาทำงานเขาก็เลิกงานเขาก็ดูคลิปผมนะครับ อยากซื้อรถไว้ให้ทางบ้านไว้ใช้งานนะครับ รถผมการันตีนะครับ พร้อมใช้งานชัวร์คุณภาพ ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ 40 อีกหนึ่งคัน FC ทางจังหวัดร้อยเอ็ด บอกอยากได้ทั้งตักทั้งดันนะครับมีที่นี่ที่เดียวครับทำให้ได้ นะครับนี่ทั้งตักทั้งดันชุดใบดันใหม่ได้อุปกรณ์ครบเลยนะชุดตักชุดดันโรตารี่หางสามหางพวนได้ครบหมดเลยนะครับ FC นะครับจองกับเรามาตัวนี้ออกผ่านธกสนะครับก็จัดให้นะครับตัวนี้ติดจองแล้วนะครับใครอยากได้แบบนี้ยังมีรถตักอีกนะครับใครสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรถด้านบนกันแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปยาวหน่อยสำหรับช่อง TikTok นะครับที่ติดตามผมนะครับถ้าดูคลิปแล้วมันตัดไปนะครับ TikTok ให้แค่10นาทีก็สามารถไปดูในช่อง YouTube พิมพ์ว่าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับมันจะขึ้นมาปุ๊บเราไปดูวิดีโอล่าสุดนะครับที่ผมอัปเดตได้เลยนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับไปชมกันเลยครับหน้าร้านนะฮะอ่ะมาดูหน้าร้านนะครับ ก็หลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายแรงม้านะครับ50ตอนนี้มีทั้งหมด3คันนะครับ50ราคาเริ่มต้นก็ตั้งแต่ 400,000 ต้นๆแบบยังไม่ปรับสภาพนะครับ เอารถที่ยังไม่ปรับสภาพก่อนนะครับตรงนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาไล่กันที่หลังนะครับถ้า TikTok ไม่ทันก็ไปดูในช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ มาดูเผื่อใครรอ3408นี่ยางสวย4เส้นนะครับนี่ยางรู้สึกว่าเจ้าของเดิมจะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนเด้อนะครับคันนี้ ที่จริงผมได้อุปกรณ์มาใบด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ขายตามสภาพก่อนเนาะ170,000 บาทนะครับ170,000 บาทถ้าด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ185,000 บาท นะครับไม่มีเล่มทะเบียนยางสวย4เส้นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับระบบพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับรถมีการเก็บสีมาบ้างนะครับไฟท้ายมีแตกบ้างนะครับ แต่รถก็ถือว่าสวยครับยังถือว่าแห้งดี นะครับอ่ะ ตามที่บอกนะครับ170,000 บาทถ้าเอาหางด้วย 185,000 L3408 มาอีกหนึ่งคันครับเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับ L5018 ใครงบน้อยนะครับอยากได้50แรงม้าไว้ใช้ ยางหลังถือว่าสวยนะฮะ คันนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหางบุกนะครับหางบุกเบิก คันนี้ เอาราคา 399,000 บาทนะครับไม่ให้ถึง 400,000 399,000 นะครับ ก่อนปรับนะครับก่อนบิ้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบด้านหน้าแล้วก็หางบุกเบิกนะครับถ้าเก็บงานคันนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ 560,000 ได้นะครับ460,000ได้นะครับถ้าเก็บงานก็จะอยู่ 460,000 ถ้าไม่เก็บงานก็ 399,000 บาท มา L4708 SP ครับอีกหนึ่งคัน คันนี้ที่จริงก็มาด้านหน้าชิ้นเดียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมหาหางใส่ให้ ขายราคาแบบ ย่อมเยาไปเลยคันนี้เดี๋ยวหาเบาะใส่ให้ใหม่ คันนี้เอาแค่ 360,000 นะครับ 360,000 4708 SP ตามสภาพไม่เก็บงานนะครับแต่ว่าถ้าเก็บงานถ้าทำสีถ้าบิ้วนะครับผมเอาแค่ 389,000 บาท นะครับคันนี้ 389,000 บาทยังไม่รวมเปลี่ยนยางนะครับ แต่ว่าเรามียางเปอร์เซ็นต์มือสองเราจะเปลี่ยนให้นะครับคันนี้ 47 SP นะครับเป็นตัว special ตัวนี้รถปี 58 50 ปี 60 นะครับ 34 ไม่มีเล่มเด้อ อ่ะดูกันต่อนะครับ รถจากค่ายมังกรแดงนะครับ FM World นะครับ WD 454K ครับ รถตักขนาด 45 แรงม้า คันนี้รถใหม่นะ รถใหม่ รถมันค้างปี ผมก็เลยตัดขายเป็นราคามือสองนะครับ อยู่ที่ 440,000ครับ จากราคา 490,000ตักใหม่ของช่างเหน่งรถใหม่ 5 ชั่วโมงนะครับ ชื่อผมเองนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ รับประกัน 2 ปีเต็มจากโรงงาน หางสามารถกดตัวรถลอยได้นะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจนะครับ ไปไว้ในสวนในฟาร์มนะครับ สบายๆเลยนะครับ 440,000เท่านั้นนะครับ ส่งฟรี 300 กม.นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นเจ้า New Holland ครับ New Holland TC 38R เป็นรถไล่นะครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ 38 แรงม้า 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอย วันนี้ผมไปลองกำลังมาแล้วเรียบร้อย แรงมากนะครับ คันนี้แรงมากๆ ระบบถือว่าดีนิ่มนะครับสำหรับ New Holland คันนี้นะครับ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 285,000 บาทนะ 285,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้นะฮะสวยๆเลยใบดันเต็มนะครับ รถปี 63 นะฮะ ถัดมา L3608 ครับ เช็คสวยๆนะครับ มาใหม่ 1 คันนะฮะ คันนี้ L3608 ตัว DT ยางใหม่ 4 เส้น เช็คสภาพพร้อมใช้ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ เห็นฝุ่นๆอย่างนี้ผมไปทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับระบบพร้อมใช้นะครับ บอกเลยว่าสวยๆเหมือนรถใหม่ มาก่อนได้ก่อนนะครับ รถคันนี้ไม่ต้องรอปรับสภาพมาจองวันนี้ส่งได้เลยวันนี้เลยนะครับ ราคาเพียง 300,000 บาทนะครับ300,000 บาทถัดมาครับ L4018 ตัว DT ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ คันนี้ไม่มีหางเนาะขายตามสภาพก่อนแล้วกันนะครับ ราคาก็ไม่ข้าม3นะครับ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ ไม่ใช่ราคา 36 นะครับ 290,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนตัวนี้รอ 45 วันทำการ ยางไม่สวยนะครับ ยางไม่สวย ได้ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ 290,000 บาทนะครับ L4018 ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเช็คปรับสภาพเปลี่ยนใบมีดเปลี่ยนยางนะครับ โทรมาคุยกับผมนะครับ รถใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมง เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไม้หนึ่งคัน คันนี้ L4018 เหมือนกันนะครับ เห็นรถคันข้างล่างที่ผมเกริ่นไว้ไหมครับ ผมจะเก็บงานให้แบบนั้นเลยนะครับ จบในราคาที่ 369,000 บาท เช็คมีประกันเครื่องยนต์ให้ 6 เดือนหลังการขายนะครับ รถผมรวมเคลือบขัดสี แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คนะครับ แล้วก็แถมท่อซิ่งให้ 1 ใบ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ 365,000 บาทนะครับสำหรับ 40 มีทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่ 3 คันกับคันนี้นะครับ อยู่หน้าร้านนอกมีคันหนึ่งก็เป็น 4 คัน แล้วก็สาขาสมเด็จมีอีก 1 คัน อันนี้ SP นะครับ 399,000 บาท เหลือ 390,000นะครับ ผมเก็บสีคันล่างให้แล้ว รถเช็คให้แล้วนะครับ เป็นตัว SP ตัว Special ตัวนี้ปี 64 ใช้งาน 2,100 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลัง สวยๆเหมือนกันนะครับ คันนี้ 390,000นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สวยๆ signature เลยนะครับ นานๆทีมาทีนะครับ LC 508ตัว DT เห็นหลายคลิปแล้วลูกค้าก็อาจจะสงสัย เอ๊ะจอดอยู่ด้านล่างนะครับ มันไม่มีเวลาได้ทำครับ พอดีช่างเอาฝากระโปรงมาใส่ก็เช็คเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ รถสวยเลยนะครับ คันนี้ 265,000นะครับ รถจดปี 51 ใช้งาน 2,600 ชั่วโมงการทำงานนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ 45 แรงม้านะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ เป็นรถที่กำลังแรงม้าดีนะครับ ใครที่หาแรงเยอะๆไว้ใช้งานนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบพวงมาลัย power 2 เพลา 4 wheel ขับ 4 นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอย 265,000 บาท มาอีกหนึ่งคันครับ L4708 ตัว DT ครับ เป็นตัว SP นะครับ L4708 SP ขอประทานอภัยนะครับ DT อยู่ด้านข้าง ยางใหม่ 4 เส้น แป๊บของเหลวใหม่ทั้งระบบ ใครได้ไปเหมือนรถใหม่ครับ ราคาอาจจะขึ้นแบบเท่ากับ 50 แพงกว่า 50 คันเมื่อกี้ แต่ด้วยความว่ารถระบิวใหม่นะครับ เก็บงานของเหลวใหม่ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ใบมีดใหม่ ราคาคันนี้อยู่ที่ 439,000 นะครับ ผมจัดโปรส่วนลดเหลือ 420,000 บาทถ้วนนะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ มาคันนี้ครับ L4708 ตัว DT คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ก็ได้โปรส่วนลดเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ คันนี้ 399,000 บาท ลูกค้าหลายท่านก็สงสัยอีก ตัว DT กับ SP ต่างกันยังไงนะครับ ลูกค้าสังเกตที่พวงมาลัยนะ มันเป็นก้านเล็กกับก้านใหญ่นะครับ ตัว DT เป็นก้านเล็กนะครับ เป็นรุ่นเก่ากว่า ตัวนี้เป็นปี 54 ตัวนั้นเป็นปี 58 แล้วก็โครงหลังคาจะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยม แต่ทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดนะครับต่างกันแค่ปีรถเท่านั้นนะครับ คันนี้ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท มาอีกหนึ่งคันครับ 50 ตัวนี้สวยๆ ยางใหม่ 4 เส้น บิวเก็บงานพร้อมใช้ ได้ดันหน้าแล้วหางใหม่นะฮะ ผมลดราคาให้ด้วยนะครับ จากราคา 495,000 ผมเหลือราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาท ได้ดันหน้าและได้หางพวนใหม่นาซา524 นิ้วนะครับ รถเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ยางกระจกแผ่นหลังคาพวกเนี้ยเบาะพวกนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด หน้ากากเบิกศูนย์ใหม่นะฮะนี่ QC มาแกะศูนย์เลยนะครับ ราคานี้เลยนะครับ 489,000 บาทนะครับ 489,000 มาอีกหนึ่งคันครับ งบไม่ถึง เอาคันนี้ไปครับ คันนี้ผมปล่อยที่ราคา 459,000 บาทนะครับ ลดจาก 469,000 เหลือ 459,000 บาท เป็น L5018 DT มาพร้อมกับผานพวน6ใบ24 นิ้วของค่ายหุยนะครับ รถสวยครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ เก็บงานแล้วเรียบร้อย พร้อมส่งได้เลยนะครับ ใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้งาน เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สำหรับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของธกสก็สามารถออกผ่านธกสเราทำใบเสนอราคาผ่านธกสให้ได้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาจับจองได้แค่ 2 เงื่อนไขนะครับ ขายสดแล้วก็ออกผ่านธกส ส่วนพี่น้องนะครับที่ติดตามทางสปป.ลาวนะครับ ก็สามารถจัดส่งให้ได้ เราก็ขายเป็นเงินสดนะครับสปป.ลาวก็ต้องมามัดจำขั้นต่ำประมาณ 50,000 ต่อคันนะครับ เราก็จะถึงจะส่งรถให้ที่หน้าด่านครับ มีเคลียร์ภาษีมีเคลียร์ค่าด่านให้ด้วยนะครับ แต่พวกภาษีพวกอะไรก็แยกต้องหักนะครับ ผานพวนเริ่มต้นแต่พวงละ 35,000นะครับ อันนี้เป็นของนาซา เป็นใบ22อันนี้จะเป็นผานพวน524ของค่ายสยามนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาท ริปเปอร์ถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยทำรุ่นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ มารับเองนะครับ 33,000 บาท หางตัดหญ้านาซานะครับเอาหางตัดหญ้า KPD ครับ ผมขายล้างสต็อกเนาะขนาด 1 เมตร ผมขายที่ราคา 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาท ของนาซา ขายที่ราคา 23,000 ผมขาย 22,000 นะครับ1เมตร20เปิดฝาหลังได้นะครับ ของนาซา ผมขายที่ราคา 28,500นะครับ มารับเองรับส่วนลดอีก 2,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยกล่องก็มีนะครับ อุปกรณ์มีครบหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ราคาโรตารี่เราก็เริ่มต้นที่ 48,000นะครับสำหรับเมตร6นะครับ ส่วนเมตร8ก็เริ่มต้นตั้งแต่ราคา 56,000 บาท สนใจสินค้าหรืออุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ของของเรานะครับมารับเองหน้าร้านนะครับ มีส่วนลดให้ทันทีนะครับ ก็ สามารถโทรมาสอบถามราคาได้ก่อนนะครับ สนใจชิ้นไหน รุ่นใดขนาดใดหรือสาขาใดก็สามารถกดติดตามได้ทั้ง 3 สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่อำเภอวังสามหมอ แล้วก็ร้านแทรกเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ารีวิวขาดตกบกพร่องประการใดหรือลดแพงเงินไปก็ขอแค่เลื่อนผ่านแค่เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ